เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยสาระครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นคือตอนแรกอ่ะผมกะจะลงประวัติการเดินทางให้กับเพื่อนๆได้ดูใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยหลังจากที่อ่านคอมเมนต์ในคลิปก่อนๆเนี่ยผมเห็นเพื่อนๆอ่ะพูดคุยกันว่ารีบอร์นเนี่ยมันแย่นะในช่วงท้ายหมายถึงหลังจากจบภาคอนาคตไปเนี่ยอีเวนต์2อีเวนต์ใหญ่ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นภาคปะทะกับชิมอนแฟมิลี่และอีกภาคหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคำสาปสายรุ้งโดยถ้าใครเป็นแฟนเรื่องรีบอร์นอยู่แล้วอ่ะจะรู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นข้อพิพาทสำหรับแฟนๆรีบอร์นมานานแล้วเพราะพวกเขาอ่ะอยากให้จัดลำดับ tier list ประมาณนี้แบบเอาภาคชิมอนมาก่อนต่อด้วยคำสาปสายรุ้งแล้วก็จบด้วยภาคอนาคตหรือไม่ก็เอาภาคชิมอนมาก่อนแล้วก็จะเป็นภาคอนาคตแล้วค่อยจบด้วยภาคคำสาปสายรุ้งพูดง่ายๆก็คือไม่อยากให้ภาคชิมอนเนี่ยไปอยู่ในช่วงหลังของอีเวนต์ไหนที่เป็นอีเวนต์ใหญ่อย่างภาคอนาคตหรือคำสาปสายรุ้งที่เป็นอีเวนต์จบเลยแม้แต่น้อยประมาณเนี้ยนะครับผมก็เลยคิดว่าประเด็นนี้น่าสนใจดีแล้วมาคุยกันครับว่าจริงๆแล้วไอ้ภาคต่อจากภาคอนาคตอย่างศึกชิมอนเนี่ยมันห่วยจริงๆอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมใส่ข้อมูลรายละเอียด detail ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแบบจากตัว Official pure ๆเลยนะครับและเดี๋ยวเรามาพูดคุยไปพร้อมกันมาคอยสังเกตกันครับว่ามันแย่มันห่วยเหมือนที่ใครหลายๆคนพูดกันไหมเอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตบางส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่า NF STREAMING แพลตฟอร์มความบันเทิงที่รวมคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบไว้ให้คุณเลือกชมได้ตามใจเริ่มต้นเพียงแค่ 49 บาทก็สนุกได้ทั้งหนังเพลงและรายการต่างๆใช้งานง่ายลื่นไหลทุกอุปกรณ์คุณจะสนุกได้ทุกที่ทุกเวลาครบจบในที่เดียวลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของคุณกับ NF STREAMING สิครับมาครับเริ่มจากการอธิบายก่อนว่าภาคชิมอนแฟมิลี่คืออะไรเพราะบางคนเนี่ยอาจจะดูเพียงแค่ตัวอนิเมะอย่างเดียวไม่ได้อ่านมังงะอาจจะเพราะไม่ชอบลายเส้นหรืออาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีเรื่องอื่นที่สนุกกว่าก็เลยไปอ่านนะครับเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆให้ภาคศึกชิมอนแฟมิลี่เนี่ยก็ตรงตามตัวครับคือทางด้านของวองโกเล่แฟมิลี่ของพวกซึนะเนี่ยจะต้องต่อสู้กับศัตรูใหม่ที่มีชื่อว่าชิมอนแฟมิลี่แต่จริงๆจะเรียกศัตรูก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าตาม step ของรีบอร์นถ้าไม่เกิดเรื่องความเข้าใจผิดขึ้นต่อให้เป็นศัตรูจริงๆเนี่ยสุดท้ายก็ถูกดึงมาเป็นพวกอยู่ดีใช่ไหมครับแต่ว่าให้เข้าใจก่อนว่าพวกชิมอนแฟมิลี่เนี่ยคือศัตรูใหม่และตามพื้นเพของเรื่องเนี่ยชิมอนแฟมิลี่เคยมีประวัติศาสตร์บางอย่างที่ร่วมกันมากับวองโกเล่แฟมิลี่ด้วยและเนื้อหาในช่วงแรกเนี่ยของภาคนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าวองโกเล่แฟมิลี่ถูกชิมอนแฟมิลี่ตบยับเลยพอเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยต่อให้คุณที่เป็นคนดูอนิเมะอย่างเดียวก็อาจจะเริ่มรู้สึกแปลกๆนิดนึงพวกซึนะณปัจจุบันเนี่ยได้ผ่านการต่อสู้จากภาคโลกอนาคตมาแล้วสามารถโค่นเบียคุรันที่เป็น last boss ในภาคโลกอนาคตมาแล้วไหนจะยังมีการกลับมาของกล่องวองโกเล่ถึงแม้ไม่ได้มาในฐานะอาวุธกล่องเพราะถูกเหล่าอันโกเบโนเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้กลายเป็นแหวนเพื่อให้สามารถอยู่กับพวกซึนะในยุคปัจจุบันได้นั่นหมายความว่าวองโกเล่แฟมิลี่ในตอนนี้เนี่ยแม่งน่าจะตึงที่สุดในบรรดาทุกแฟมิลี่แล้ว แล้วทำไมดอกจันแบบตัวใหญ่เลยนะครับถึงแพ้ให้กับชิมอน Family อย่างง่ายดายเนี่ยแหละครับคือประเด็นหลักสำคัญที่ทำให้แฟนรีบอร์นรู้สึกว่าเฮ้ยพวกมึงเพิ่งกลับมาจากโลกอนาคตนะแล้วทำไมถึงมาแพ้ง่ายๆให้กับพวก Family ด็อกดอยอย่างชิมอน Family แบบนี้วะมันดูไม่สมเหตุสมผลเลยนี่หว่าและผมบอกเลยว่าคนที่คิดอะไรแบบเนี้ยไม่ได้เป็นเพียงแค่คนกลุ่มน้อยอย่างแน่นอนครับเพราะเนี่ยถือว่าเป็นข้อพิพาทสำคัญสำหรับแฟนคลับเรื่องนี้เลยทีนี้ผมจะพูดในมุมมองส่วนตัวผมให้ข้อมูลที่ผมจะพูดต่ออย่างนี้เนี่ยผมอ้างอิงจากเนื้อหาที่มาจากตัวมังงะคือตัว Official เลยนะครับไม่ได้เป็นการเข้าข้างแต่อย่างใดนะแต่ผมก็บอกความรู้สึกส่วนตัวของผมก่อนแล้วกันถามว่าผมชอบภาคชิมอนไหมผมชอบครับแต่ว่าในภาคนี้มันมีจุดที่ผมเอ๊ะบ้างไหมมันก็มีเหมือนกันจะบอกว่าชอบก็ชอบแต่กูก็รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างแปลกๆหลายๆจุดที่กูไม่ชอบเหมือนกันเพราะงั้นอาจจะมีความรู้สึกส่วนตัวของผมด้วยในจุดที่ผมบอกว่าไม่ชอบนะเริ่มจากจุดแรกก่อนเลยก็แล้วกันถ้าถามว่าพวกซึนะเนี่ยมันอ่อนแอลงไหมคำตอบคือไม่นะครับก็ยังคงฝีมือเก่งตามที่เคยต่อสู้จากภาคโลกอนาคตก็แน่นอนล่ะว่าพอกลับมาจากอนาคตพวกเขาไม่ได้ถูก nerf อะไรลงแม้แต่น้อยตรงนี้เนี่ยอ้างอิงจากในฉบับรวมเล่มที่30ในตอนที่ตัวซึนะครับถูกพวกมือสังหารลอบโจมตีซึนะเองมันก็ยังสามารถเอาชนะได้แบบชิลๆไม่ได้ดูหืดขึ้นคอเลยนะเว้ยมันใช้คำว่าชิลได้จริงๆครับแต่ทีเนี้ยมันก็เกิดปัญหาขึ้นว่าถ้ามึงฝีมือยังเหมือนกับในภาคโลกอนาคตแล้วทำไมถึงแพ้ภาคชิมอนตรงนี้ถ้าใครอคติอยู่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆดูข้อมูลกันไปนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่ผมมองเห็นนั่นคือแหวนชิมอนมันคือตัวแปรที่ไม่มั่นคงครับมันเพิ่งโผล่มาในไทม์ไลน์นี้ถ้ามองมุมกลับกันมันก็ feel เดียวกันกับที่ตัวซึนะสามารถชนะเบียคุรันได้ในไทม์ไลน์นั่นแหละเพราะมันเป็นตัวแปรที่ตัวเบียคุรันนั้นคาดไม่ถึงเหมือนกันตัวแปรที่ว่านั้นก็คือกล่องวองโกเล่นั่นเองครับเพราะในไทม์ไลน์ที่ตัวซึนะสามารถเอาชนะเบียคุรันได้ที่เราอ่านกันอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันคือไทม์ไลน์เดียวในบรรดาหลายไทม์ไลน์นะครับไม่รู้ว่าจะกี่ล้านไทม์ไลน์นะมันเป็นไทม์ไลน์เดียวครับที่กล่องวองโกเล่นั้นเกิดขึ้นมันเลยเกิดโอกาสที่พวกซึนะเนี่ยจะสามารถชนะเบียคุรันได้แล้วก็ไอ้แหวนของชิมอนเนี่ยมันเพิ่งโผล่มาและผลพวงเนี่ยมันดันมาจากที่เหล่าอันโกบาเรโนได้ทำการย้อนกลับมาเปลี่ยนโลกนั่นเองครับในช่วงนั้นเนี่ยมันเกิดแผ่นดินไหวขึ้นพอมันเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บแหวนชิมอนที่เคยถูกผนึกหรือเคยถูกซ่อนไว้เนี่ยก็โผล่ขึ้นมาให้กับเหล่าชิมอน Family ได้พบเจอนั่นเองครับเอาจริงๆนะตอนนี้พวกซึนะไม่ต่างอะไรจากเบียคุรันที่แบบไม่ได้คาดการไว้ว่ามันจะมีกล่องวองโกเล่ปรากฏขึ้น feel นั่นแหละครับเพราะงั้นในมุมมองส่วนตัวของผมผมถือว่าตรงนี้เนี่ยก็ make sense ครับแถมในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยยังมีการกล่าวถึงไว้ด้วยครับว่าแหวนของพวกชิมอนอ่ะจะมีพลังทัดเทียมกับวองโกเล่ก็ไม่แปลกเพราะมันคือแหวนในเวอร์ชันที่ถูกปลดพลังแล้วแต่จริงๆมันคือแหวนรุ่นดั้งเดิมนะเช่นเดียวกันกับแหวนวองโกเล่รุ่นแรกที่พวกซึนะใส่อยู่คือคำว่าถูกปลดพลังเนี่ยผมพูดให้เพื่อนเห็นภาพเพราะว่าในภาคอนาคตอ่ะวองโกเล่ดั้งเดิมอ่ะมันอยู่ในรูปลักษณ์ที่ถูกกักพลังไว้ถูกปะจนรุ่นที่1อ่ะมาปลดปล่อยพลังให้เราก็จะเห็นกันว่าแหวนหน้าตาที่แท้จริงของวองโกเล่รุ่นดั้งเดิมจะเป็นยังไง ซึ่งของตัวชิมอนอ่ะมัน feel เดียวกันเลยมันอยู่ในรูปร่างของแหวนที่ไม่ได้ถูกกักพลังไว้ตั้งแต่แรกเพราะงั้นถ้าพลังมันทัดเทียมกันก็ไม่แปลกบางคนก็บอกว่าเฮ้ยแต่นั่นมันแหวนวองโกเล่เลยนะเว้ยทุกคนอย่าลืมนะครับในตัวในเรื่องตัวอาจารย์ผู้แต่งยังอธิบายบอกไว้อยู่นะว่าพลังไฟธาตุต่างๆที่พวกวองโกเล่ถือครองอยู่นั้นท่านนั่นมันคือที่สุดของนภาทางฝั่งของชิมอน Family เองอ่ะก็จะเป็นไฟที่มีพลังทัดเทียมกันแต่แค่เป็นขั้วตรงข้ามก็คือเป็นพลังของผืนดินหรือพระสุธาเพราะงั้นผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันชัดเจนแล้วครับในเมื่อเขาบอกว่ามันมีพลังทัดเทียมกันมาตั้งแต่แรกเพราะงั้นการที่พวกชิมอนจะมีพลังเทียบเท่ากับพวกวองโกเล่มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยแม้แต่น้อยบวกกับในช่วงนั้นถ้าทุกคนสังเกตกันดีๆพวกกีฟ Family ที่เป็นพันธมิตรของวองโกเล่เนี่ยได้มีการเกริ่นไว้แล้วครับว่ามันคือช่วงผลัดเปลี่ยนที่ทุกคนเนี่ยเริ่มใช้ไฟดับเครื่องชนมาผสมผสานในการต่อสู้มากยิ่งขึ้นบวกกับพลังไฟธาตุใหม่ที่พวกตัวซึนะไม่เคยเจอมาก่อนซึ่งเป็นธาตุไฟแห่งพระสุธาเนี่ยเพราะงั้นในช่วงแรกที่วองโกเล่เพียงพล้ำเนี่ยผมจึงว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยแม้แต่น้อยครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับถ้าถามว่าทำไมชิมอน Family แม่งถึงตบพวกซึนะได้คำตอบคือแหวนมันเนี่ยได้รับ buff จากบาปของชิมอนรุ่นแรกด้วยนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยืนยันจากปากของทาโวชายคู่บุญที่อยู่กับวองโกเล่มาตั้งนานนะครับนานจนชนิดว่าเป็นปมปริศนาเลยว่าพี่แกเนี่ยอาจจะอยู่มาตั้งแต่ในสมัยรุ่นที่ 1 แล้วก็ได้แถมยังเป็นคนซ่อมวองโกเล่ริงให้กับพวกซึนะอีกด้วยครับพอฟังข้อมูลมาจนถึงตรงนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าภาคชิมอนมันห่วยจริงไหมคำตอบคือมันไม่ได้ห่วยครับมันถูกยัดเหตุผลที่ดูสมเหตุสมผลเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วเมื่อเป็นเรื่องตัวแปรที่จู่แหวนชิมอนเพิ่งโผล่มาในไทม์ไลน์นี้ทั้งๆที่ไทม์ไลน์ที่เบียร์คุรันสามารถจัดการกับวองโกเล่ Family ได้เนี่ยในไทม์ไลน์เหล่านั้นแหวนของชิมอนไม่เคยปรากฏออกมาเลยไหนจะเรื่องไฟธาตุใหม่ที่พวกเราไม่รู้จักที่นับว่าเป็นธาตุขั้วตรงข้ามกับวองโกเล่ Family ไหนจะยังที่พวกชิมอน Family ได้ทำการเอาแหวนอาบบาปหรือเลือดของชิมอน Family รุ่นแรกอีกปัจจัยทั้งหมดที่ผมได้เอ่ยมานี้เนี่ยผมมองว่ามันสมเหตุสมผลในตัวภาคของมันเองแล้วครับแต่แค่หลายๆคนอาจจะรู้สึก bias ไปนิดนึงเพราะว่าแบบพวกซึนะเพิ่งกลับมาจากอนาคตแล้วจู่มาแพ้พวกชิมอนเนี่ยนะแม่งดูแปลกแต่ถ้าเราดูเหตุผลเหล่านี้ผมคิดว่ามันก็โอเคแล้วนะแต่ทีนี้มาถึงจุดที่ผมไม่ชอบและจุดที่ผมเอ๊ะบ้างดีกว่าอันนี้คือความรู้สึกตอนที่ผมอ่านครั้งแรกเลยครับอ่านณปัจจุบันเนี่ยกูยังรู้สึกแบบนั้นอยู่เหมือนกันช็อตแรกเลยครับเป็นช่วงที่พวกชิมอน Family ทำการตบวองโกเล่ Family นั่นแหละไอ้พลังของชิมอน Family อ่ะในช่วงนั้นคนที่ตบพวกซึนะจะเป็นเอ็นมะคนเดียวเนาะคือตอนที่เอ็นมะตบพวกซึนะแหวนวองโกเล่ครับโดนทำลายยับเลยแบบแหวนแตกไปเลยครับในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับผมเข้าใจแหละว่าพวกคุณเก่งพวกคุณถูกอัพพลังมาแต่การที่มึงตบจนแหวนแตกอ่ะกูว่าเริ่มไม่ใช่แหละกูว่าเนื้อเรื่องมันดูแปลกๆนิดนึงคือต่อให้มันมีเนื้อหาสมเหตุสมผลขนาดไหนแต่ผมคิดว่าการโดนตบครั้งเดียวแล้วแหวนแตกไปเลยอ่ะมึง กูรู้ว่าแหวนวองโกเล่มันสามารถทำลายได้เพราะในภาคอนาคตตัวซึนะในอนาคตอีก10ปียังทำลายแหวนวองโกเล่เลยแต่มันไม่ควรแตกง่ายขนาดนี้ปะไอ้เชี่ยมันคือแหวนที่ถูกปลดพลังมาเป็นรุ่นดั้งเดิมแล้วขนาดตอนต่อสู้กับเบียคุรันเบียคุรันยังไม่มีท่าทีว่าอยากจะทำลายแหวนเลยอ่ะอันนี้กูก็เข้าใจได้อีกว่าตัวเบียคุรันมันทำลายวองโกเล่ไม่ได้เพราะมันต้องการทูรินีเซเต้ถูกปะแต่เพื่อนๆเข้าใจปะนี่มันคือแหวนวองโกเล่มึงจะเปราะบางเหมือนแหวนกาชาปองหรือแหวนที่แถมจากขนมถุงละ5บาท10บาทไม่ได้ผมก็เลยรู้สึกว่าเนื้อหาตรงนี้กูไม่ซื้ออย่างแรงนะครับแล้วแบบยิ่งไม่ซื้ออย่างแรงเข้าไปอีกนะคือตอนที่แหวนวองโกเล่เนี่ยถูกทาโวตีใหม่กลายเป็นแหวนวองโกเล่เวอร์ชัน X หรือเวอร์ชันที่ถูกทำขึ้นมาเพื่อพวกซึนะโดยเฉพาะเพราะมันจะเป็นเหมือนแบบพวกไข่ในหินอยู่เนาะแล้วก็ต้องให้ใส่ไฟดับเครื่องชนเพื่อแปลงรูปลักษณ์ออกมากลายเป็น VG หรือที่เรียกกันในเรื่องว่าวองโกเล่เกียร์ซึ่งวองโกเล่เกียร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าขยาดแล้วก็แบบดูอะไรก็ไม่รู้ที่สุดในเรื่องละเพราะว่าแหวนวองโกเล่ตัวใหม่อ่ะมันกลายเป็นแบบหัวเข็มขัดบ้างปลอกแขนบ้างกำไลบ้างคือกูนี่กุมขมับเลยแม่งมีแค่ของซึนะคนเดียวครับที่ยังคุมธีมเป็นแหวนเหมือนเดิมคือไม่เข้าใจปะว่าคนที่ตามรีบอร์นมาไอ้ธีมอย่างหนึ่งที่แบบพอเราพูดถึงว่าแม่งต้องเป็นแลนด์มาร์คของเรื่องนี้แน่เลยมันคือแหวนมันคือแหวนวองโกเล่แล้วมึงเปลี่ยนแหวนวองโกเล่เป็นแบบหัวเข็มขัดเป็นกำไลเป็นปลอกแขนผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันออกทะเลอ่ะนึกออกปะถ้าเกิดกูอยากจะเบียวอ่ะกูก็คงสวมแหวนออกไปเพื่อทุกคนรู้ว่ากูเนี่ยคือมาเฟียวองโกเล่แต่การที่กูต้องใส่หัวเข็มขัดใส่แบบที่รัดแขนรัดก้าวออกไป ไม่รู้ดิมันไม่ใช่ยังไงก็ไม่รู้อ่ะอันนี้มุมมองส่วนตัวของผมนะเพื่อนๆอาจจะชอบก็ได้นะครับซึ่งเนี่ยก็คือในส่วนที่ผมรู้สึกไม่ชอบในภาคชิมอนนะครับเป็นไงบ้างครับหลังจากได้รับชมคลิปนี้ไปเพื่อนๆคิดเห็นไงกับภาคชิมอนกันบ้างคิดว่ามันแย่ไหมมันควรจะต้องอยู่ก่อนภาคอนาคตหรือมันสามารถอยู่หลังภาคอนาคตได้ยังไงเนี่ยเพื่อนลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่